สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำสื่อรังผึ้งสับปะรดแล้วก็สื่อรังผึ้งปูนะคะ สับปะรดเต็มลูกแล้วก็ ปูครึ่งตัว ขั้นตอนแรกนะให้เราตัดแบบปูก่อนแล้วก็ตัดไส้ตรงกลางแบบตรงกลาง ของปูแล้วก็มีแบบของ สับปะรดนะคะ หลังจากนั้นตัดไส้ตรงกลางของปูออกมาสิบห้าแผ่น แล้วก็พับครึ่ง แล้วแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ เราจะติดกาวตรงที่เราแบ่งออกมาสามส่วนนะคะ คือส่วนด้านบนส่วนตรงกลางแล้วก็ส่วนด้านล่างที่เป็นรอยพับนะคะ ส่วนแผ่นข้างในเราจะติด ระหว่างกึ่งกลางของรอยพับนะคะสองที่ เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบ สิบห้าแผ่นนะคะ ปูปูตัวหนึ่งจะได้สิบห้าแผ่นเราก็จะติดไปเรื่อยๆจนครบสิบห้าแผ่นนะคะ เมื่อเราติดครบสิบห้าแผ่นแล้วเราก็กางปูออกนะคะ ติดขอบ ทั้งสองข้าง แล้วเอาไปติดลงกับตัวปู กะประมาณให้มันพอดีนะคะ กับตัวปูแบบตัวปูที่เราวางไว้ ตัดไว้แล้วเนี่ยค่ะ กางออกแล้วก็จะได้ปูสวยๆเป็นสื่อติดตกแต่งห้องเรียนทำเป็นสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันหรือว่าทำเป็นสีก็ได้นะคะ ค่ะแบบต่อไปเรามาทำสับปะรดนะคะ สับปะรดเราก็สิบห้าแผ่นเหมือนเดิมนะคะ พับครึ่ง แต่อันนี้เราจะติดข้างในแค่ จุดเดียวนะคะ ข้างนอกสองจุดนะคะ จะได้ตา ตาสับปะรดก็จะได้ตาใหญ่ๆหน่อย แต่ถ้าอยากได้ตาเล็กก็ติดสามส่วนนะคะ เราก็จะเพิ่ม แบบเข้าไปอีกประมาณยี่สิบแผ่นหรือยี่สิบห้าแผ่นนะคะ ติดไปแบบนี้จนครบนะคะ ค่ะเมื่อครบสิบห้าแผ่นแล้วก็กางปีกออกนะคะ ก็จะได้สับปะรดแบบนี้นะคะ ตาของเขาก็จะใหญ่ๆหน่อยเพราะว่าเราใช้กระดาษ แค่สิบห้าแผ่น ค่ะต่อมาเรามาตัด ใบไม้นะคะ ใบของสับปะรดนะคะ กระดาษสีเขียวพับครึ่งนะคะ แล้วก็ตัดตามนี้เลยนะคะ ก็จะได้ใบออกมาสี่แผ่นนะคะสี่ใบหลังจากนั้นเราก็พับครึ่งของใบค่ะทากาว ติดเข้าไปนะคะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็มาม้วนก้านนะคะ กระดาษมาม้วนๆแล้วก็ เอาไปติดกับใบของสับปะรดนะคะ ใบไม้ที่เราทำเมื่อกี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะไป ไปติดใส่กับผลสับปะรด นะคะ ที่เราทำไว้ เราก็จะได้ สับปะรดเป็นลูกออกมาอย่างสวยงาม เอาไปทำเป็นสื่อการเรียนการสอนได้ เลยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้สื่อตกแต่งห้องเรียนครูเดียด้วยค่ะ